ครับผมพบกับช่องพายเบน Channel นะครับผม วันนี้เรามาเยี่ยมน้องช้างนะครับผมที่ แม่แม่ ให้แม่แม่ได้ดูกันนะผมว่า ตกงานมาจากไหนนะครับผม ก็เป็นน้องธันวานะครับผม กับพี่ไดพี่ไดมอนด์นะผมหรือว่าที่รู้ๆกันในนามก็คือสาวน้อยไดมอนด์นะครับผม ตกงานคนละที่นะผมแต่ว่ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม
มามาเจอกันโดยไม่นัดหมาย
มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับผมสองเชือกนี้นะครับผม เพราะว่า
สองฝั่งนี้ครับ
อันนึงอยู่ภาคใต้นะครับผมอันนึงอยู่ภาคตะวันออกนะครับผมนี่ดู เข้ากันได้ดีมากเลยนะผม
ตัวนี้แล้วเสร็จทิศตัวน้อยตัวนี้
ครับไดมอนด์ก็ไม่ไปนะครับผมธันวาก็ไม่ไปนะครับผมโอ้อยู่ด้วยกันเลย ต่อไปก็จะอยู่ด้วยกันนะครับผม นี่ครับผมว่ามาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับผม
ก็ได้นัดหมายเลยนะ
ครับก็คืออยู่คนละฝั่งเลยนะครับผม นี่
คนหนึ่งถึงสี่ทุ่มคนหนึ่งตีสาม
<laughs> คนละเวลาอ๋อตัวไหนมาหาสี่ทุ่ม
นี่แล้ว ไดมอนด์
อ๋อ พัทยามาถึงก่อนนะครับผม พัทยามาถึงนี่สี่ทุ่ม ธันวามาถึงตีสาม
ไม่ได้นอนเลยเงา
<laughs> โอ้ยนะครับผม ดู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 โอ้ชอบมากชอบมากดู ไม่ไปไหนเลยนะครับผมโอ้
มา
นี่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 ครับผม
มาลูกมา
นี่ครับผมสาวน้อยไดมอนด์ครับผมกับน้องธันวานะผมแม่แม่ก็ให้กำลังใจเราได้นะครับผม เอ้ยดูดู ได้เจอความน่ารักของน้องช้างสองเชือกแล้วนะครับผมพ่อควานก็ไม่เคย <laughs> เห็นแต่ในช่องนะครับผม โอ้วันนี้ได้เจอแล้วโอ้ดูดูก็สไตล์ของสาวน้อยนะครับผม
ไม่มัดตะบุ
โอ้ดูดูดูดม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 รู้จักกันรู้จักกันทักทายกัน <laughs> ธันวาบอกโอ้ไม่ไปแล้วอยู่นี่ดีกว่าไม่ ลืมลืมคุณตาแล้วธันวาบอกอยู่กับไดมอนด์ดีกว่า <laughs> เอออยู่กับสาวไดมอนด์ดีกว่านะครับผมธันวาไม่อยากไปนะครับผม อืม หรือว่า ธันวาจะคิดถึงคุณตาหรือเปล่าครับมาอยู่ในไดมอนด์นะครับผม โอ้ นี่นะครับโอ้ไดมอนด์ก็เต้นอย่างเดียวเลยนะผมสาวน้อยเรา
สายเต้นครับ
เออ ธันวาธันวา
ไง
ธันวากับไดมอนด์นะผมได้อยู่ร่วมกันนะครับผมแบบไม่ได้นัดหมายนะครับผมโอ้น่ารักทั้งคู่เลยนะครับผม
จะอยู่กับไดมอนด์หรือจะอยู่กับตามาไปไหม
เอาเอาจะไปทางไหนเอา
มาไหม จะอยู่กับตาแกนี้ไหม
ไม่ไปนะครับผมอ้าวไม่ไปแล้วนะครับผม
มันจะเลือกทางไหนเอ้า
เอา เอาไปไหม
มาไหมมา
เอิญมาเอิญมา
ไปไหม
มาไหม ไปกับตาไหม
ไปไหม
ไปแล้ว
มาเลย
ไปไหนไปไหน เอาเอาเอา เอา ดูดิดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางตา
ไปหาตาไหมมา
อ่ะไปไหมไปไหม ไปไหมเอา
ไปก็อยู่นี่แหละ
ดูไปไหม ไปไหม
เอาเอายางเลยอย่าหาอื่นเอายางเหมือนกัน
เอาไปไหม เอาเอาเอาดู ดูควานเดินไปนู่นนะผมคุณตาเดินไปนู่น เอาไปทางไหน ดูครับดูดู ดู
หามอื่นเด้อ
ลุ้นลุ้นกัน <laughs> ธันวาจะไปทางไหนครับ จะไปซ้ายหรือไปขวา ไปทางนี้ก็ไดมอนด์นะครับผม โอ้ยไดมอนด์จะมาด้วยครับผมดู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 ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์อยากจะมาด้วย ดู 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 ดู
ตอนนี้แล้วที่ไปน้ำ ไปน้ำนองเลย
ดูดูดูธันวา <laughs> เลือกเลือกไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดีนะผมกับคุณตาหรือว่าสาวพี่สาวไดมอนด์นะครับผม ดู
ตัวนี้แล้วที่ไปน้ำ
นี่ทางนี้ทางนี้นี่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 ไดมอนด์จะมาด้วยครับผมไดมอนด์ไม่ยอมครับผม โอ้ยไดมอนด์ ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์อยากจะไปด้วยครับผม เออเออดูดูดูเดินวนไปวนมาครับผมไดมอนด์ดู <laughs> อ่าสุดท้ายก็จบที่ ธันวานะผมเลือกนะผม เลือกนะผมเลือกมาอยู่กับ พี่ไดมอนด์นะครับผมเลือกมาอยู่กับพี่ไดมอนด์นะครับผมดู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 อ่า ครับผมเลือกเลือกครับผมธันวาเลือกทางนี้นะครับผม
ยากก่อนนะ
<laughs>